คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
อ่าจะพาไปไหนครับคุณรัชนีครับ
อ่ะกินเที่ยวเลี้ยวเลาะวันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวชมความสำเร็จของเกษตรกรไทยนะคะที่เขาอนุรักษ์และก็ขยายพันธุ์ปูได้ประสบความสำเร็จมากนะคะก็ไปที่สงขลานะคะกับคุณกนกนวลอินสมภักษรค่ะ
อื ม
ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศมาดูวิถีชีวิตของชาวประมงที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ เพราะว่าที่นี่นั้นมีปูที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทีเดียวค่ะ อย่างเช่นวันนี้ก็ได้ปูเยอะไหมคะ
เยอะครับ
อืมเอาเงินไปเก็บที่ไหนคะ
เก็บธนาคารนะครับ
<laughs> โอเค เหตุผลที่ปูมันเยอะขึ้นของสงขลานี้ ส่วนหนึ่งมาจากสาเหตุอะไรพอจะทราบไหมคะ
มาจากธนาคารปูครับผม เพราะว่าเขาฟักแล้วก็มันปล่อยเยอะขึ้นไงครับ
อ๋อ อยู่ไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับ ที่สิงหานครครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูธนาคารปูของที่นี่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าทราบข่าวมาว่าปีที่แล้วเนี่ยปล่อยลงสู่ทะเลตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านตัว งั้นเดี๋ยวไปธนาคารปูกันค่ะ จากเรือประมงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ปูทั้งหมดก็จะถูกลำเลียงมาเพื่อที่จะมาให้แม่ค้านั้นคัดแยกค่ะ กระบวนการนี้นะคะจะเข้าสู่เรื่องของธนาคารปูจะมีการคัดเลือกปูซึ่งเป็นปูที่มีไข่นะคะ เพื่อที่จะนำไปเข้าสู่ธนาคารปูค่ะ อ่านี่ค่ะเจอพอดีเลยพี่ชำนาญมานินเป็นผู้จัดการ
อ่า เอ่อผมเป็นผมชำนาญมานินผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้เพาะฟักลูกปูบ้านหัวเขา
ค่ะซึ่ง
โดยมีนายอนันต์มานินเป็นประธาน ป้าต้อยรองประธานเป็นผู้จัดสรรดูแล
ค่ะ ค่ะเรียกว่าเป็นครอบครัวอนุรักษ์ปูโดยแท้จริงนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะครอบครัวมานินค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ศูนย์เรียนรู้การเพาะฟักลูกปูบ้านหัวเขากันค่ะ
ปูตัวนี้น้ำหนักก็ประมาณสองขีด
อ่า ค่ะ
อ่าหรือว่าสองขีดครึ่ง
ค่ะ
นะ ความดกของไข่เนี่ยประมาณหนึ่งล้าน
อืม
อ่าหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสอง
ค่ะ
ครับแต่ถ้าน้ำหนัก
บางตัวเห็นบอกว่าเยอะๆก็ล้านแปดเลย
อ่า ครับแต่ถ้าน้ำหนักสามขีด
อืม
หนึ่งล้านแปดแสนเราได้มาปุ๊บคัดแยกออกมาแล้วก็เอามาใส่ในออกซิในน้ำที่มีออกซิเจน
อ่ะ ค่ะ
น้ำน้ำที่สะอาดแล้วก็เกลี่ยออก
อืม
อ่าเนี่ยก็เกลี่ยออกแบบนี้เกลี่ยเบาๆเกลี่ย
ปีที่แล้วเราเขี่ยไข่ปล่อยสู่ธรรมชาติสักกี่ร้อยล้านตัวคะ
ปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณสามร้อยล้าน
สามร้อยล้านตัว
ครับ
โอ้
ปีนี้ก็ ค ตอนครึ่งปีได้ร้อยห้าสิบล้านหลังจากเขี่ยไข่เดี๋ยวเราจะเอาไข่พวกนี้แหละไปล้างให้สะอาด
ค่ะ
พร้อมเอาไปใส่ในถังฟักที่เราเตรียมออกซิเจนไว้ในถังแล้ว ไข่แม่ปู สี่ตัวถึงห้าตัว
ค่ะ อ่า
นะแล้วก็เอาไข่หนึ่งถัง น้ำเค็มที่ได้มาจากกลางทะเลที่ใส่เรือมาแล้วก็ปั๊มมามาฆ่าเชื้อ
ค่ะ อืม อืม
ด้วยคลอรีนอยู่ประมาณ
อืม
สามถึงสี่ วันมีความเค็มอยู่ที่ สามสิบสี่ พี พี ที
กี้เราใส่ไปในถังแล้ว
ครับพรุ่งนี้เช้า จะออกมาเป็นลูกปูหรือลูกปูเอียะ
อ่า
แล้วเอาไปปล่อยคืนธรรมชาติฟื้นทรัพยากรหรือว่าเอามาอนุบาลเพื่อ การศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของปู
แต่ละขั้นตอนเราต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ แต่ละเดือนแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ แต่ละเดือนเนี่ยงบประมาณที่ใช้เนี่ยเดือนไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาท
ทำไปทุกเดือนทุกเดือน สี่หมื่น ถามว่าเราได้อะไรกลับคืนมา
ที่ได้มากที่สุดก็คือความสุข อภิวา เบื้องบาทองค์ภูมิพล
เมื่อก่อนนะตอนทำทำอยู่เหนื่อยก็คิดเลิก นะ คิดเลิกแต่พี่นึกถึงเพลงรองเท้าเผ่าไทยอ่ะนั่งฟังฟังฟังจนเข้าใจชื่นใจแล้วทีนี้พอนึกถึงเพลงนั้นนะนึกถึงพระองค์ท่านพอนึกถึงพระองค์ท่านความเหนื่อยของเราเนี่ยหายไปเลย เราเป็นลูกเนี่ย น่าจะทำอะไรดีๆเพื่อแผ่นดินเพื่อบ้านเมืองบ้างพ่อของเรายังไม่ท้อเลย เราในฐานะเป็นลูกเนี่ยสู้ได้ก็ต้องสู้กันไปเอาแค่หมดลมหายใจพอปัจจุบันน่ะ ไม่ใช่ปล่อยอยู่ที่สงขลาอย่างเดียวก็ไปปล่อยหลายๆจังหวัด พอปล่อยเสร็จนะนึกถึงพระองค์ท่าน บอกคำเดียวพ่อครับผมทำให้แล้ว จริงๆนี่คือคือกำลังใจที่ที่ที่เราได้ทำอยู่ทุกวัน
ขวัญดวงใจชาวไทยตั้งพอง ต่อแสงเรืองรอง
เนื้อปูสดๆจากทะเลเมื่อสักครู่นะคะ ที่นี่นะคะยังมีป้ากระสวยมานินหรือว่าป้าต้อยนะคะ ป้าต้อยก็จะนำเนื้อปูเนี่ยมาปรุงอาหารเพื่อที่สำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมารับประทานอาหารทะเลสดๆที่นี่ก็มีด้วยนะคะ แล้ววันนี้ป้าต้อยจะมาโชว์อะไรคะ
ยำเนื้อปูสามกรอบค่ะ วิธีทำก็คือเราเอาเนื้อปูที่เราแกะเสร็จแล้ว ใส่ด้วยแป้ง แป้งทอดกรอบนะคะ ต้องให้ไฟแรงค่ะ
ต้องให้ไฟแรงนะคะ
ทอดจนเนื้อปูมันเหลืองนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ หอม แล้วก็พริก แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมะนาว ใส่มะม่วงเลยค่ะ
มะม่วงอะไรคะป้าต้อย
ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้มันเปรี้ยวจัดดี แล้วก็โรยด้วยเม็ดมะม่วง
เป็นอันว่าเสร็จเมนู
เนื้อปูยำสามกรอบค่ะ
เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ชำนาญบอกว่ารายได้จากการจำหน่ายอาหารก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการมาใช้ในธนาคารปูด้วยถูกไหมคะป้าต้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากฝาก ชาวประมงที่ทำลอบปูหรือทำอวนปูนะคะ
ค่ะ
ถ้าเจอปูไข่นอก ก็ช่วยกันเอามาฟักหรือเขี่ยไข่ลงทะเล เพื่อว่าเราจะได้มีปูกินมีปูใช้และชาวประมงจะได้จับกันตลอดค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะฟักลูกปูก็อย่าลืมมาที่ แพปูปอทรัพย์อนันต์นะคะ ซึ่งมาที่นี่ก็จะได้ครบทุกอย่างเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่มีโอกาสต้องไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับไปดูไปกินไปเที่ยว
อืม ค่ะ ใช่ปูสดๆนะคะเขาบอกว่ากินปูต้องกินปูเป็นเนื้อมันจะยังเยอะ
นะฮะ
ถ้ากินปูตายเนี่ยเนื้อมัน
ปูเป็นหมายความว่าไง
ปูเป็นคือมันไต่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 อยู่อ่ะไม่ใช่แบบน็อกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้ว อ๋อ ครับ
ไม่ใช่กินปูดิบนะคนละความหมายกัน
เออ อันตรายนะครับ
เออ
เอาสมัยเป็นเด็กนี่โอ้โหปูดิบนะ ตำส้มตำเสร็จนะปูนานี่แหละ
หืม
เอามาไต่โคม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 บนนี้แล้วก็
มันส้มตำ
ใช่แล้วก็จับหักขาทีละขาปั๊บ
โอ้โหพฤติกรรมการกินไม่น่าถึงมา
แล้วปลาซิวนะปลาซิวนะไปไปไปสอนมากเนาะเอาสวิงสอนปั๊บขึ้นมา
เออ แล้วไง
ปลาซิวกำลังเต้นดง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 เอาใส่ไป <laughs> ในชาม
ถาดส้มตำ
ชามส้มตำ
แล้วก็กินกับส้มตำ
โอ้โหแล้วรวบขึ้นมากิน
พี่ไม่น่าถึงรอดมาถึงป่านนี้เลยนะ
ครับ เออสมัยก่อนมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะพยาธิ
พี่น่าจะเป็นพยาธิขึ้นสมองไปตายไปตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่มีสมัยก่อนไม่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวนี้มันเยอะ
สมัยไหนมันก็มีทั้งนั้นแหละมันยังไม่แสดงออก
เอาทำไม
พยาธิใบไม้ในตับเนี่ยมันใช้เวลาเพาะเป็นสิบยี่สิบปี
เหรอ อุนานขนาดนั้นเลยเหรอื
อ ม
เอาจะเป็นไหมเนี่ย
มันจะเป็นตับของตับแข็งอะไรพวกเนี้ยเออ
อืม เหรอ
ใช่มันไม่ได้แบบกินวันนี้พรุ่งนี้ตายไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เออต้องไปตรวจหน่อยละมั้งเนาะ
ใช่
ตับเติบ เนาะ
อืม ไม่ดีนะคะเนี่ยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินทุกวันนี้ก็ยังมีคนกินอย่างนั้นอยู่นะคนอีสานน่ะ
อืม ครับ โอ้ยไม่มีแล้ว
เขาคิดว่าของดิบมี
อย่าเบาหลายบ้านข่อยบ่มีแล้วโอ้ย
คุณไปดูตามโรงพยาบาล ไปดูตามโรงพยาบาลนะคะโรคตับเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเร็งตับคือมาเจอระยะที่มันแข็งแล้วหรือว่าระยะสุดท้ายแล้วเป็นมะเร็งแล้ว
อืม ครับ อืมโอ้ยตับแข็งกินเหล้าดอก พวกแอลกอฮอล์เออ
ก็ด้วยแหละ ก็ทั้งนั้นแหละมีความเชื่อว่าจะไปฆ่ากันเองในในในท้องไง
ฆ่าพยาธิ
เออเอาเหล้าขาวไปฆ่าพยาธิมันเติมมันเติมกันนะนะเออ
ครับ ไม่รู้จริงไม่จริงนะ หมอบอกไม่ใช่เลยนะฮะเอาเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ค่ะ
คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง